เออผมพาเบิ่งเห็ดครับผม ครับพุ่นโอ้พุ่น พุ่นครับผม พุ่น โอ้หลายครับอีกครับผมพุ่น โอ้นี่เปื่อยเบิดแล้วครับผมจุดฝน นี่ครับนี่ โอ้ พุ่น ทางเลยครับผมพุ่น พุ่นโอ้ นี่ครับได้แต่อันน้อยๆสิแล้วนี่มาแต่นี่ อืม นี่ครับผมพุ่นนะ โอ้แก่เบิดละ นี่ ดอกหน่อยครับนี่ เก็บไปกินกันตอนดอกสำนีครับแซ่บ นี่ครับผมเอาดอกหน่อยครับ มือเดียวครับโทษด้วยครับเด็ดเอาเลย นี่ครับ หลายแห่งครับผม เบิ่งครับ หุ่นหุ่น พุ่นอีกดอกหนึ่งหุ่นครับผมหุ่นโอ้ มันถึกน้ำครับนี่ นี่เบิดแล้ว เปื่อยครับฝนตกเมื่อคืนครับ โอ้ย เก็บเอาดอกหน่อยมันครับผม โอ้หลายครับผม ว่าบ่ได้เข้ามาป่านี่ครับผมพุ่น โอ้ โอ้ไปเบิดแล้ว ข้าแต่เบิ่งเห็ดหลายอยู่ครับผม อืม ดอกเป็นไงเลยครับผม ย่างเลือกเอาครับผมป่านี่ นี่ดอกนึงนี่นี่นี่ดอกน้อยนี่กำลังพอดีเลยนี่ พุ่น นี่ นี่ดอกนึงครับผม นี่ดอกนึงครับผม
ย่างเตะถิ่มเตะพวงอยู่
ย่างเตะเลือกเอาเลยตัวนี้ครับผม
คือว่าเอาอันนี้
นี่ครับปีโอ้ย เบิ่งมันอยู่มันแหย่กันอยู่ครับผม เหลือเอาแต่งามๆเลยครับ อืม ดูครับนี่ นี่เครื่องถังสีเอง เลือกเอา <coughs> นี่ครับนี่อืม ท่านี้บ่ค่อยปานใดครับนี่ งามงามงาม อืมครับมันตัวนี้เปื่อยแล้ว บ่เอาเอาตัวเปื่อยครับผม อืม สุดยอดสุดยอด เออเบิ่ง เปื่อยไปละ
ดอกจุ่มๆไหม
อืมเบิ่งหุ่น โอ้หุ่น หุ่น
ในบ้านดอกจุ่มๆเต็มมา
หุ่นนี่ครับหุ่นโอ้ เปื่อยไปละ หลายครับ มาปลูกไว้ นี่ครับผมโอ้ยนี่ เปื่อยไปละนี่ นี่เปื่อยละ หุ่น ไปมองไม่ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บเอาเหลือกแต่ดอกสีแล้วนี่ โอ้ยดอกแง้มแก่เบิด นี่ครับผมโอ้ เจอกัน ดอกแดง ม่วง กำลังแสบ ครับเก็บไปเก็บมาเอาพอ เอียงสักอย่างหนึ่งครับนี่ พริกขี้หนูครับผม นี่ ในป่ายูคาครับผม นี่เก็บเป็นลูกโดดพืชเลยครับนี่ใส่แกงเห็ด งามเลยครับผม นี่ครับ เก็บก่อน โอ้ยยุง มีแดงก็มีหน่วยบ่แดงก็มี นี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับ นี่ครับมีหอดยานางครับผมยางาม อืม เก็บเห็ดพร้อมเก็บยานางไว้พร้อมครับผม ไปแกงพร้อม ไอ้ครับผม เพื่อนกลับกันแล้วครับผม ไปจะพาเบิ่งว่าได้หลายได้หน่อยไผได้หลายไผได้น้อย โอ้เพิ่นได้
เอาใครจะเอาตังค์สวัสดีค่ะก่อนนะสวัสดีก่อนเด้อมา
โอ้ของข้าเจ้านะครับเนี่ย
สวัสดีจ้า
โอ้
สวัสดีค่ะก่อน
หลายครับ
สวัสดีย่างสวัสดีย่างก็ได้นะ ไอ้ตู่สอน
นั่นครับเมื่อกี้ก็ ไปเก็บดอกเจียวขาวมาครับนี่ครับ ครับผม สวยๆครับ งาม ไปครับกลับกันครับ สำหรับ มื้อนี้ก็พามาเก็บนี่ครับปลาเก่ามาเดิมปลาหมู่บ้าน ไม้หมู่บ้าน โอ้ อีแต่เอิ่นแล้วเว้ย รอก่อนรอก่อน เตะทุ่งกับเกี่ยวจัง อู้มันแรงวันเก็บดีๆนะ ครับ
เก็บยังเดี๋ยวมันก็บ่เป็นหยังดอกปะ เพราะว่าเอา
รองเท้ารองเท้า โอ้ผู้ใดมันกินนมไปคักแท้
ยายเพิ่นเอาเละๆเลอะๆก็เอาได้